สวัสดีค่ะทุกท่านทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ช่อง Mali Love Tarot Channel นะคะ Mali ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้นะคะ Mali มีคลิป Pick a Card นะคะที่มีชื่อว่าเขาประทับใจอะไรในตัวเรานะ เราไปสร้างวีรกรรมหรือว่าสร้างอะไรแบบให้เขาประทับใจมีหรือเปล่าอะไรนะคะมารีว่ามันต้องมีแหละไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะนะ ก็เดี๋ยววันนี้มีด้วยกัน4 deck นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาประทับใจอะไรในตัวเรานะนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมารีจะไปเริ่มอ่านเลยนะ คุณกองที่1นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะ ไพ่จะไกด์อะไรเรานะคะ นั่นแน่ดูเหมือนคุณจะเป็นคนที่เป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนนะคะ หรือเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เป็นคนที่แบบว่า ชอบซื้อขนมนะคะ ชอบทำอาหารก็ได้นะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นคนที่ ชอบทานขนมหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิ แล้ว มันขึ้นเหมือนแบบ ชอบทานขนมชอบอะไรเงี้ย ก็คือต้องตัวนี้จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ มาไกด์แล้วก่อนนะ แล้วตัวคุณน่ะเป็นคนยังไงนะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนยังไงบ้าง คุณเป็นคนที่มีความสดใสน่ารักนะคะ เหมือนเด็กๆเลย นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เชื่อได้ว่านะคะ คือคุณน่ะเป็นคนที่ชอบ เอาขนมให้เขาทานแน่เลยค่ะว่าถ้าคุณน่ะเป็นคนที่แบบชอบทำขนมนะคะ หรือว่าชอบไปซื้อขนมอะไรเงี้ย คุณก็มักที่จะแบบเอาขนมหวานไปแบ่งปันให้เขานะคะ ทำให้เขารู้สึกแบบอุ๊ยประทับใจ อะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะแบบว่าทำขนมอันนี้ไง หรือว่าทำอาหารอันนี้นะ ทำอาหารคลีนอาหารเพื่อสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือทำน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้ พอทำเสร็จแล้วนะคะ คุณก็เอาไปแบ่งปันให้เขานะคะ ได้ลองชิมลองทานนะคะ เขาก็เลยแบบ ประทับใจ นี่ ไม่เบาไม่เบานะคะ แล้วตัวตนของคุณเป็นยังไงอีกนะคะ ซึ่งตัวตนของคุณก็จะบ่งบอกถึงสิ่งที่คุณทำอะไรลงไปนะคะ แล้วทีนี้มันทำให้เกิดแบบความประทับใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ็ดไม้นะคะเจ็ดไม้นี่คือคุณเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ เป็นคนเก่งด้วยนะคะ สามารถที่จะ คือเป็นคนค่อนข้างที่จะโดดเด่นอะในด้านการงานนะคะ เนี่ยถึงแม้ว่าการที่คุณทำขนมเนี่ยคุณก็ ทำได้เก่งทำได้ดี ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่าการ พูดจานะคะยิ่งเป็นทักษะในการแบบโน้มน้าวจิตใจคนอะไรเงี้ยคุณแบบ พูดเก่งนะคะ ดูแล้วเหมือนคุณจะพูดจาหวานด้วยนะ จะเป็นคนที่แบบ พูดหวานหวานอะเหมือนแบบเวลาพูดคุยกับคุณแล้วมันมีความแบบ ละมุนละม่อมเหมือนขนมหวานอะไรยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ยังไงอีกคะ Ace of Cups นะคะ Ace of Cups นี่จะเป็นคนที่ เป็นคนมีความหวังนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้สนใจ คือคล้ายๆว่าไม่ได้สนใจว่าเอาอดีตมาทำให้อดีตที่เลวร้ายอ่ะไม่ได้สนใจเรื่องเลวร้ายนะคะ คุณเป็นคนที่มีความหวังแล้วก็มุ่งหน้า ไปเสมอคือแบบว่ามีความที่แบบว่าเติมเต็มตัวเองได้ตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่ามีอะไรที่ผิดหวังเรื่องราวผิดหวังอะไรเข้ามานะคะ คุณทานขนมหวานแล้วก็จะเยียวยาจิตใจได้นะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจในตัวคุณคือคล้ายๆว่าคุณไม่ได้มีอารมณ์แบบว่าซึมเศร้าเหงาตลอดเวลานะคะ คุณสามารถที่จะ ใช้ประสบการณ์เรื่องเลวร้ายจากอดีตนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่อนาคตได้เห็นไหมคะว่าคุณมองไปข้างหน้าคุณไม่ได้มองถ้วยใบเก่าเลยนะคะ ถ้วยใบเก่าที่มันล้มโอเคเราก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะคะ แต่ว่าชีวิตเราต้องเดินต่อไปนะคะ คุณก็มุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ นั่นทำให้เขารู้สึกว่า คนนี้รู้สึกแบบประทับใจนะคะ รู้สึกว่าเขาจะประทับใจคุณเยอะนะเนี่ยมารีขออีก3ใบแล้วกันเนาะ มีเหตุการณ์อะไรไหมที่ทำให้เขาประทับใจในตัวคุณนะคะ คนทั้งคู่นะคะอาจจะผ่าน เหตุการณ์เลวร้ายกันขึ้นมานะคะ หรือว่าตัวเขานะคะอาจจะเคยมีการผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และคุณนะคะ เป็นคนที่เข้ามานะ เหมือนกับว่าในช่วงเวลาที่เขานะคะ มีการแบบผิดหวัง คือคนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาจะเป็นคนที่เคยผ่านอดีตที่มีเรื่องราวเจ็บช้ำนะคะ หรือว่าในช่วงเวลาที่เขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การงานการเงินหรือว่าความรักนะคะ คุณเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างเขานะคะ เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างเขาทำให้เขาผ่าน เรื่องราวเลวร้ายนั้นเข้ามาได้นะคะนั่นคือคนแล้วคุณเป็นคนที่มอบความรักให้กับเขาความรักที่บริสุทธิ์ใจเหมือนคุณแม่มอบความรักให้ลูกนะคะนั่นแล้วทีเนี้ยอีกอย่างคุณเป็นคนที่พูดจาที่แบบว่ามีการสื่อสาร ค่อนข้างที่จะทำให้เขาอะ รู้สึกประทับใจนะคะแล้วกลับมามีความหวังอีกครั้งนะคะ โอ้ยดูดีนะดูดีมากๆเลยนะคะ เอาอีกไหมเดี๋ยวขอ มารีขอใบสุดท้ายนะคะ มารีขออีกหนึ่งใบนะคะ ประทับใจ ขั้นสุด คือโอ้ย ความประทับใจ เขามีความประทับใจหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วล่าสุดนี่คือ นั่นก็คือความอบอุ่นนะคะโดยรวมแล้วนะคะ The Empress ขึ้นเนี่ยคุณดูแลเขาอย่างดีเลยนะคะมีความเป็นแบบ การดูแลเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเครื่องดื่มการกินความรักนะคะ คุณดูแลเขาหมดนะคะคุณดูแลแล้วก็ให้ความรักอันที่บริสุทธิ์เหมือนที่มารีได้ว่านะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกแบบประทับใจเมื่ออยู่กับคุณแล้วเหมือนอยู่กับคนในครอบครัวนะคะ มีอะไรคุณก็แบ่งปันนะคะไม่ได้แบบมีอะไรแบบเคลือบแคลงในใจนะคะแล้วคุณก็ สามารถที่จะเขาก็สามารถที่จะผ่านเรื่องเลวร้ายมานะคะแล้วก็ไปเหมือนมีความหวังอีกครั้งกับคุณนะคะนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจในตัวคุณค่ะเย้นะคะ สำหรับกองที่1นะคะ เราจะไปต่อกับคุณกองที่2นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกด Subscribe และแชร์นะคะหรือว่ากด Super Thanks ให้กับมะลินะคะขอบคุณมากเลย ไปต่อกับคุณกองที่2นะคะ เขาประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะสำหรับคุณกองที่2เรามาดู keyword ซิ ว้าว keyword นะคะนี่คือครอบครัวนะคะเขาประทับใจความอบอุ่นนะคะเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณนะคะมันมีความรู้สึกเหมือนอยู่กับครอบครัวเลยนะคะหรือคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความรักความอบอุ่นที่บริสุทธิ์นะคะเหมือนเป็นอะไรที่แบบ มีความอบอุ่นที่โอบกอดเขาอยู่นะคะเขารู้สึกสบายใจนะคะเมื่อได้อยู่กับคุณนะ แล้วนะคะ มาดูซิว่าคุณเป็นคนยังไงทำไมเขาถึงประทับใจนะคะ แล้วเขาประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ มาริจะเอา7ใบ เขาประทับใจอะไรนะ คุณเป็นยังไงล่ะ โอ้โห The Wheel of Fortune นะคะ เหมือนคุณจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีความอบอุ่นจริงๆนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยมันเหมือนแบบการกอดรักกอดนะคะ เหมือนแบบคุณมีกอดที่อบอุ่นอะดูจริงๆ มันเหมือนการกอดนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยมันเหมือนแบบการโอบกอดความสัมพันธ์ที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่เติบโตกันไปได้ เติบโตกันไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันมีความรู้สึกดีๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลยนะคะ มือ อ่ะ เอาใหม่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเขาประทับใจในตัวคุณอะไรอีกนะคะ แต่ไม่ได้ขอเปิดนะคะ ขอเปิดหมดเลย ขอเปิดอีกนะคะ เขารู้สึก ประทับใจอะไรในตัวคุณคะ นอกจากความอบอุ่นแล้ว ความเป็นครอบครัวแล้วนะคะ เขายังประทับใจนะคะว่าคุณสามารถที่จะ เป็นคนที่ เป็นนักวางแผนที่ดีนะคะ เป็นนักวางแผนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่เริ่มทำอะไรจากเล็กๆนะคะ ไปสู่ใหญ่ๆได้นะคะ ไม่ได้แบบว่า คือเป็นคนที่อดทนรอคอยนะคะ ในการเริ่มต้นที่จะทำอะไรจากเล็กๆมาสู่ใหญ่ๆได้นะคะ หรือว่าแม้แต่การที่เราได้มีการศึกษาพูดคุยกันนะคะ ดูใจกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยนะคะ อีกอย่างคุณชอบที่จะเซอร์ไพรส์เขาด้วยนะคะ บอกเลยนะคะ คุณชอบที่จะทำเซอร์ไพรส์ทำให้เขารู้สึกเซอร์ไพรส์บ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร มารีก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนคุณจะชอบทำเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เขาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ มันด้วยความที่แบบว่าคุณเป็นคนไม่หยุดนิ่งไง เหมือน The Wheel of Fortune เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันรู้สึกแบบตื่นเต้นด้วย <laughs> อยู่กับคุณแล้วมันรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นนะคะ มันมีความตื่นเต้น มันมีแบบอะไรที่หมุนรอบตัวเห็นไหมคะ นี่ก็กลมๆนะคะ The Moon เนี่ย บางทีคุณก็รู้สึกแบบ เอ๊ะลังเล ลังเลแล้วก็รอนี่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจเหรอคะเขาประทับใจในการที่คุณสามารถรอคอยได้รอคอยได้นะคะรอคอยได้ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่อยๆเก็บเกี่ยวความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะคะแล้วมันรู้สึกว่ามันต้องการที่จะ ค้นหาว่าคุณรู้สึกยังไงมันมีความคลุมเครือนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะมันยังไม่มีการเปิดเผย ให้กับชาวโลกได้รู้ตอนนี้มันยังมีความรู้สึกแบบมีความอบอุ่นด้วยกันทั้งคู่นะคะทั้งคู่ต่างมีความอบอุ่นด้วยกันนะคะ คือณขณะนี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดเผยให้กับคนอื่นได้รับรู้นะคะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็มีความรักให้กันนะคะความสัมพันธ์มันดูอาจจะแบบเหมือนคลุมเครือเขาอะคุณน่ะคลุมเครือสำหรับเขามันทำให้เขารู้สึกแบบอยากจะรู้ <laughs> อยากจะค้น นี่อะไรที่มันแบบเปิดเผยง่ายๆเขาไม่ชอบนะคะเขาชอบที่แบบว่า จะต้องใช้ความพยายามขั้นสุด นะคะ เขาชอบนะคะเขาชอบที่จะแบบว่าตามหาความรู้สึกของคุณนะคะตามลึกตามจีบไปอย่างนั้นนะคะเขาไม่ได้ชอบให้ใครเข้าไปแบบตามเขานะคะเขาชอบที่จะตามคุณมากกว่านะคะนะ เป็นประมาณนี้เลย อ่ะขอบทสรุปอีกหนึ่งใบนะคะ โอ้โหเขาชอบที่คุณเป็นคนที่ popular นะ เนี่ย การที่จะได้คุณไปนะคะเขาก็เลยอยากจะจีบคุณไงนะคะแล้วคุณก็ดูมีตัวเลือกเยอะนะคะ เขาชอบตรงนี้ด้วยนะคะตรงที่คุณแบบโอ้โหดู popular ถ้าได้คุณมานี่มันคงจะดีนะคะแล้วดูเหมือนคุณน่ะจะเป็นคนที่แบบ มีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะนะคะ มีคนที่เข้ามาชอบคุณนะคะเยอะเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้เลือกใครนี่คุณอาจจะเลือกเขาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็ยังมีความหวังอยู่นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันคลุมเครือดีคุณยังไม่ได้เลือกใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างนั้นเขาก็มีความหวังนะคะนะเพราะว่าคุณยังไม่ได้ชัดเจนกับใครนี่นะคะแต่เวลาอยู่กับคุณนะอยู่ใกล้ๆคุณนะแล้วมันรู้สึกว่าคุณนี่แหละเป็นครอบครัวของเขานะคะเขามีความรู้สึกเหมือนแบบคุณนี่แหละคือครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขารู้สึกแบบประทับใจเวลาพูดคุยด้วยแล้วเขาก็รู้สึกแบบมีความอบอุ่นนะคะ โอเคสำหรับคุณกองที่2นะคะเขาประทับใจ ในตัวคุณก็จบไปแล้วนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe และแชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยนะคะ เราจะไปต่อกับคุณกองที่3 คนกองที่3ครับ คนกองที่3เขาประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ ว้าว Choose your hand แสดงว่าคุณจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกงาน handmade นะคะ งาน DIY นะคะ หรือไม่งั้นคุณก็จะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่มันเป็นของตัวเองนะคะ มีความสามารถพิเศษหรือว่าทักษะพิเศษ วาดรูปเก่ง ทำงาน DIY เก่งนะคะ ทำงานที่แบบทำของขวัญที่มันแบบมีชิ้นเดียวในโลก ทำงานที่มันแบบเป็นความ unique ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอีกอย่างคุณเป็นคนที่มีความแบบสุนทรีเห็นไหมคะ ดูหน้าตาแล้วหน้าตามีความสุขอะเวลาที่คุณทำงาน handmade นะคะ เนี่ยพอเรามองเห็นแล้วเรายังรู้สึกว่ามีความสุขเลยนะคะ นี่คือ keyword นะ แล้วเราไปดูซิแล้วเขาประทับใจอะไรในตัวคุณคะ คุณกองที่3คุณเป็นคนยังไงนะ เขาถึงประทับใจนะคะ ขอทำอย่างนี้แล้วกัน มารีก็ทำไปเรื่อยนะ ว้าว ไพ่ครอบครัวขึ้นน่ะ ดูเหมือนคุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ คุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะ ไม่ว่าคุณจะ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือว่ายังไม่ได้แต่งงานนะคะ ภาพแบบในโปรไฟล์ของคุณ หรือว่าภาพแบบ ที่คุณโพสอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณอาจจะโพสเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแสดงถึงว่าคุณน่ะ รักครอบครัว เขาก็เลยรู้สึกแบบชอบนะคุณนะคะ ผลงานของคุณก็เก่ง ผลงานของคุณก็สวยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นศิลปะนะคะ สังเกตภาพที่ออกมาหนึ่งไม้ยังเป็นหนึ่งไม้ที่สวยเลยนะคะ ขนาดไก่ตัวนี้ก็ยังเป็นภาพไก่ใช่ไหมคะ ก็ยังเป็นภาพไก่ที่สวยเลยเขาวาดออกมาได้สวยนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง Six of Wands นะคะ มีไฟในการทำงานอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าคุณทำงานลักษณะเป็นงาน DIY งานที่แบบว่างานปั้นงานอะไรเงี้ย คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความละเอียดปราณีตนะคะ เนี่ย เขามีความประทับใจคุณนะคะ The Lover ขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะคะ พอเขาได้มาเข้ามาคุยกับคุณน่ะ แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่า คุณจะเป็นคนที่แบบ ใจอ่อนนะคะ เป็นคนที่แบบว่าอ่อนหวานนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายแบบว่าสายหวานอ่อนช้อยแบบคล้ายๆว่าไม่ใช่ผู้ชายแบบรุนแรง จะเป็นผู้ชายที่แบบปากหวานน่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่า สุนทรีนะคะ เป็นมีความเป็นอารมณ์สุนทรีนะ ตามสไตล์ศิลปินน่ะ ออกแนวศิลปินนะคะ ทำงานเก่งนะคะ หนึ่งเลยคุณก็ทำงานเก่งงาน DIY ของคุณเนี่ยงานศิลปะงานทางด้านไม่ว่าจะศิลปะแขนงไหนนะคะเนี่ย คุณสามารถทำได้ดีนะคะเขาค่อนข้างที่จะชื่นชมการทำงานของคุณนะคะเนี่ย จากเด็กไปไม้เนี่ยคือจากแบบ จากเจ็ดไม้ไปเป็นคนที่มีความพยายามมากๆเลยนะคะวางแผนเก่งงานก็เก่งมีผลงานออกให้คนได้ดูเนี่ยเยอะนะคะ อีกใบหนึ่ง สี่ถ้วยนะคะ เขาชอบที่เป็นคนคุณเป็นคนขี้หึงเหรอคะเขาอาจจะชอบที่คุณแบบแสดงออกถึงเหตุการณ์หึงหวงเขาก็ได้นะคะ <laughs> อีกอย่างนะคะนั่นมันเป็นการแสดงออกถึงให้เขาได้รับรู้ว่าคุณรักเขานะคะ คุณแสดงความรักด้วยการแบบหึงหวงบางทีคุณอาจจะเป็นคนไม่พูดไม่บอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะอาจจะไม่พูดไม่บอกกันนะคะแต่ว่า คุณก็ได้แสดงความออกแสดงออกถึงความที่เป็นคนที่ มีความ แคร์กันน่ะ มีการแบบว่าแคร์ความรู้สึก แคร์ความรู้สึก เขาแคร์ความรู้สึกคุณนะคะ คุณก็เลยชอบนะคะคุณก็เลยแบบเอ้ยไม่ใช่สิเขาก็เลยประทับใจความรู้สึกของเขาก็เลยประทับใจในตัวคุณนะคะเอามาเลยเริ่มงงแล้วใครเป็นใครนะคะ <laughs> ขอไว้สุดท้ายนะคะก่อนที่มารีจะเมา มี สี่ถ้วยที่คว่ำไปนะคะ แล้วมีอีกใบหนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาเก็บไว้ก็คือ โบแดงแสลงใจ <laughs> ไม่ว่าจะยังไงนะคะ สิ่งที่เขาประทับใจ ในตัวคุณก็คือ คุณไม่เคยลืมเขา นะ คุณไม่เคยลืมเขาเลยนะคะคุณยังไงคุณก็ต้องมีคุณมีเขาตลอดเวลานะคะ คือไม่ได้จะบอกว่าไพ่เซตนี้นะคะ เขาประทับใจอ่ะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นแฟนกันนะคะอาจจะเป็นแฟนกันหรือเป็นคนที่ มีครอบเป็นครอบเป็นครัวกันอยู่แล้วนะคะหรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโดยที่แบบยังไม่ได้แต่งงานก็มีนะคะหรือบางคนแบบลองมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทีเนี้ยก็เลยเหมือนเป็นคู่ที่ เริ่มต้นมาด้วยกันนะคะเริ่มต้นฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันนะคะ จนสามารถที่จะ อยู่ด้วยกัน จนกลายเป็นครอบครัวที่เข้มแข็งนะคะ จากความรักเล็กๆของเรานะคะปัจจุบันมันมาสู่ความรักใหญ่ๆนะคะ ก็ด้วยทั้งคู่ช่วยกันประติดประต่อนะคะเหมือนช่วยกันประติดประต่อกันเข้ามานะคะมันมีทั้งความรักความห่วงแหนนะคะมันมีการเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ก่อนอาจจะแค่เป็นความรักแล้วมันก็กลายมาเป็น ความรักที่มีความลึกซึ้งจนรู้สึกแบบต้องการที่จะแต่งงานกันหรือบางคนก็แต่งงานกันแล้วหรือบางคนก็อยู่ด้วยกันแล้วนะคะเนี่ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบประทับใจว่าเราอะ ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันแล้วก็ ค่อยๆที่จะเติมแต่งความสุขให้แก่กันทีละเล็กทีละน้อยค่ะ เหมือนกับการปั้นเนี่ยนะคะค่อยๆเติม ความสุขให้กันทีละเล็กทีละน้อยนะคะ มันก็เลยแบบว่าเหมือนตอนเนี้ยคุณกับเขาอ่ะก็เลยมีความประทับใจในตัวซึ่งกันและกันดูเหมือนคุณกับเขาน่ะจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบมีความรู้สึกแบบ อบอุ่นชุ่มชื่นเย็นฉ่ำยังไงก็ไม่รู้แบบ เป็นแบบละมุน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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบเป็นค่อยๆค่อยๆความสัมพันธ์แบบค่อยๆขยับค่อยๆขยับค่อยๆแบบ คือจากที่ไม่เคยมีก็จะค่อยๆมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งความรู้สึก ทั้งเรื่องการเงินการงานก็เหมือนคอยช่วยเหลือกันทั้งเรื่องการเงินการงานด้วยค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาประทับใจในตัวคุณที่ อยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเท่าที่มาริมองเห็นนะโอเคขอบคุณมากสำหรับการกดติดตามและการกด Subscribe และแชร์นะคะและ ใครที่สะดวกก็กดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะแล้วก็เราไปต่อกันกองที่4ค่ะ เรามาดู keyword นะว่า กองนี้เขามีความประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ คุณกองที่4ว้าว เบอร์ที่44เช็คนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มี sex appeal ที่แบบว่าน่าดึงดูดมากๆนะคะเป็นคนที่มีสะโพกที่สวยก็ได้นะคะมี body แบบ ค่อนข้างที่จะสวยเลยตรงส่วนที่สะโพกนะคะเขาอยากสัมผัสนะคะอยากแบบเห็นแล้วน่าสัมผัสนะคะหรือว่าคุณถ้าคนที่ เคยมีประสบการณ์นะคะด้วยกันมาแล้วนะคะ ทางด้าน18บวกนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาประทับใจในเรื่องนี้ของคุณมากๆเลยนะคะ เรามาดูซิ กลุ่มนี้รู้สึกว่า คงจะเป็นกลุ่มที่ส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะคะที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ ถ้าคุณไม่เป็นคนที่มีเซ็กซ์แอพพีลสูงมากนะคะคุณก็ต้องเป็นคนที่แบบ สะโพกสวยมากนะคะ ใส่ชุดชั้นในได้สวยใส่เกงในได้สวยมากนะคะใส่ชุดว่ายน้ำได้ตรงแบบได้สวยมากเลยตรงส่วนสะโพกของคุณนะคะ หรือว่าคุณก็จะเป็นคนที่มีพลังทางเพศสูงเว้ยเขาเรียกว่าพลังดึงดูดพลังดึงดูดนะคะ แล้วเขาประทับใจอะไรในตัวคุณอีกคะ ไปดูชิ เป็นคนที่มีความน่ารักนะคะ มีความน่ารัก เลือกเก่งคิดเก่งฝันเก่งนะคะ มีความอ่อนไหว อ่อนไหวนะคะ King of Pentacles ก็เข้ามา ชอบที่จะดูแลคนอื่นนะคะ คุณเป็นคนชอบที่จะดูแลคนอื่น คือถ้าพูดถึงเรื่อง18บวกแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบ พลิ้วไหวนะคะค่อนข้างที่จะพลิ้วไหวเลยนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมันเป็นความรู้สึกเหมือน อันเนี้ยเขาประทับใจเรื่อง18บวกของคุณนะคะ มาริจะไปสายนั้นเลยค่ะเลยนะคะสำหรับคนที่แบบเคยมีประสบการณ์กันนะคะเหมือนจะเป็นของทีมที่มีประสบการณ์กันนะคะหรือถ้าไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์เขาก็จินตนาการนะคะว่าคุณจะเป็นคนที่แบบเติมเต็มให้กับเขาได้นะคะ เติมเต็มให้กับเขาได้นะคะเพราะว่าคุณมีไพ่ The World ขึ้นนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่แบบเต็มนะคะสามารถที่จะเติมเต็มได้คุณแบบ ถ้าจะเก่งได้ทุกท่านะถ้าจะบอกว่าต้องการที่จะแบบทำท่านี้หรือว่าทำแบบท่วงท่าแบบนี้อะไรเงี้ยคุณน่าจะโอเคนะคะคุณน่าจะได้นะคะ น่าจะได้คือจะแบบว่า จะแรงจะเบาจะค่อยอะไรเงี้ยคุณก็ได้หมดนะคะเพราะว่ามีไพ่ถ้วยขึ้นด้วย นะคะ แล้วมันมีการที่แบบว่าลองนะคะลอง มีท่าใหม่ๆที่แบบกล้าลองนะคะคุณต้องเหมือนกับว่าถ้าจะบอกว่าอยากลองแบบท่านี้ไหมหรือลองทำแบบนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่า คุณก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยกล้าที่จะลองไปกับเขานะคะมันก็เลยแบบว่าเขาก็เลยแบบมีความประทับใจ <laughs> มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ นะ มันก็ต้องมีสินะ ที่จะทำให้เขาประทับใจในเรื่องนี้นะคะ ขอใบสุดท้ายนะคะ ขอใบสุดท้ายนะคะ คุณมีความเท่าเทียมกันนะคะคนมีความเท่าเทียมกัน ในเรื่อง18บวกนะคะมีความคิดที่เหมือนกันนะคะ โอ้โห เฝ้าใฝ่ฝัน เรื่องนี้มันทำให้ สามารถเยียวยาจิตใจได้เลยนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าเขาประทับใจมากซึ่งแบบว่า แต่ก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่เคยมีความสุขเรื่อง18บวกเลยนะคะและทีนี้การที่เขาได้มา18บวกหรือว่ามีการจินตนาการถึงคุณนะคะบางท่านอาจจะยังไม่เคยนะคะมารีบอกไว้เลยส่วนใหญ่ไม่เคยนะคะ ส่วนใหญ่ไม่เคยเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขาฝันนะคะ ฝันหรือว่าจินตนาการนะคะว่าคุณจะเป็นในแบบอันเนี้ยแล้วมันทำให้เขาประทับใจตั้งแต่ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ประทับใจตั้งแต่ยังไม่ได้เคยลองเลยยังไม่เคยแบบจับมือถือแขนกันอะไรอย่างนี้กันเลยนะคะแค่คิดก็ประทับใจแล้วนะคะในเรื่อง18บวกนี้นะคะซึ่งมันจะทำให้เขาอ่ะ คุณทำให้เขาแบบสามารถที่จะแบบเยียวยาจิตใจได้นะคะแค่จินตนาการเขาก็ฟินแล้วนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะขอบคุณกองที่4มารีไปแล้วนะคะแล้วพบกับมารีได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะฝากกด Subscribe และแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks หรือว่าขอบคุณให้กับมารีได้นะคะตามที่สะดวกเลยนะคะพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะทริปนี้บ๊ายบายค่ะ